สวัสดีครับคลิปนี้มาให้ข้อมูลมวยช่องเจ็ดสี วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้ครับมีการปรับเปลี่ยนอยู่สองคู่ครับก็คือคู่สามรองคู่เอกของรายการกับคู่เอก คู่ที่หนึ่งแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร ซ้อมอยู่กับคนจัดพบกับซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นหรือ ชื่อเก่าวาวานกเขากมสิบเอ็ดหรือลูกมะขามหวานคนเดียวกัน แดงทัพหลวงฟอร์มสดร่างกายดีกว่า แต่ว่าการผ่านมวยเป็นรอง ทัพหลวงเป็นนักมวยจากขอนแก่นอาวุธสิบแปดซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรอยู่กับคนจัด ฟอร์มหลังของแดงทัพหลวงเป็นมวยที่ฟอร์มดีฟอร์มสดอยู่ในแผนงานสร้างคนจัด เพราะว่าสิบไฟต์หลังเขาแพ้น็อกแค่ครั้งเดียว พลิกแพ้น็อกแค่ครั้งเดียว ชนะน็อกถึงแปดครั้ง ชนะคะแนนแค่ครั้งเดียว ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มดีมากมากครับ แต่ไฟต์นี้ขอเพิ่มเวทน้ำหนักครับต้องฟังเวทดี เวทเล็กกว่าคู่ชก แล้วก็การผ่านมวยชื่อมวยนี่เป็นรองคู่ชก แต่ว่าร่างกายฟอร์มสด ถือว่าเป็นน้ำหนักปล่อยเวทครั้งแรกเลยนะครับเข้าใจว่าเด็กกำลังโตแต่ว่า เพิ่มเวทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เสียเปรียบเวทคู่ชก เพราะว่าคู่ชกซ้ายรัตนะหรือวาวาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นน้ำหนักของเขาเลยครับดังนั้น ถือว่าทัพหลวงนี่ปล่อยเวทขึ้น เข้าใจว่าฟอร์มสด ร่างกายดีก็จริงน้ำหนักสบายก็จริงแต่ว่าเสียเปรียบเวท ส่วนน้ำเงินคู่ชกซ้ายรัตนะหรือวาวาเป็นนักมวยจากสุรินทร์ สิบแปด ปีเท่ากันครับ อายุนี่เท่ากันแต่ว่าการผ่านมวย น้ำเงินซ้ายรัตนะผ่านมวยดีกว่า ซ้อมอยู่ค่ายมวยลูกมะขามหวานอยู่กับคุณเบี้ยว คุณเบี้ยวก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์ช่องเจ็ดสี แต่ว่าทัพหลวงนี่เป็นมวยคนจัดเป็นมวยโปรโมเตอร์ น้ำเงินซ้ายรัตนะเป็นมวยผู้ช่วย พูดง่ายๆครับแดงทัพหลวงนี่ลูกบ้านใหญ่ ส่วนน้ำเงินซ้ายรัตนะหรือหว่าหวานี่เป็นลูกบ้านเล็ก ถ้าดูจากเวทน้ำเงินซ้ายรัตนะกลางคืนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กลางวันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันนี้มาต่อยช่องเจ็ดกลางวันนี้ เขาต้องบีบลงประมาณหนึ่งปอนด์ ซ้ายรัตนะได้เต็มเวทแต่ว่าฟอร์มการชกหรือสภาพร่างกายของซ้ายรัตนะเป็นรอง ใจไม่เต็มร้อยโดนหนักๆมักจะออกอาการหรือหนักจริงๆก็นอนไปเลย ถ้าไม่นอนนี่ฝีมือความเป็นมวยการผ่านมวยซ้ายรัตนะดีกว่าทัพหลวงแน่นอนครับ มาดูที่รูปร่างแดงทัพหลวง สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร น้ำเงินซ้ายรัตนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ดูเผินๆส่วนสูงใกล้เคียงกัน แดงทัพหลวงจะลอยหรือใหญ่กว่านิดหน่อยครับแต่ว่าไม่เยอะ แดงทัพหลวงได้เปรียบรูปร่างนิดๆแดงทัพหลวงเป็นมวยขวาครับ น้ำเงินซ้ายรัตนะเป็นมวยซ้ายครับทางมวยซ้ายได้เปรียบแน่นอน เพราะว่าฝีมือความเป็นมวยซ้ายรัตนะดีกว่าการผ่านมวยดีกว่า อยู่ที่หัวใจของซ้ายรัตนะอย่างเดียวว่ามานอนหรือมาสู้ครับ แดงครับหลวงครับเป็นมวยประเภทฝีมืออาวุธแรงครับอยู่ในแผนสร้างคนจัดครับเป็นมวยคนจัด ประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงครับยกเก่งยกหนึ่ง สอง สาม แต่ว่ายกเก่งจริงๆก็คือยกสองกับยกสาม เขาจะเร่งน็อกคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าเร่งน็อกไม่ได้นี่ปลายปลายยืนระยะไม่ดี แต่ต้นต้นได้ลุ้นก่อนแน่นอนครับเตะขาต่อยหมัดแรง ข้อดีของแดงทัพหลวงก็คือรูปร่างไม่เสียเปรียบลอยหรือใหญ่กว่านิดๆสภาพร่างกายดีกว่าฟอร์มการชกดีกว่า ต้นต้นอาวุธแรงกว่าลุ้นน้ำน็อก ชื่อมวยการผ่านมวยเป็นรอง แล้วข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งของแดงทัพหลวงก็คือปล่อยเวทขึ้นมา ส่วนน้ำเงินคู่ซ้ายรัตนะหรือหว่าหวาเป็นมวยซ้ายฝีมือดีครับ มีนอกมีในครับแล้วก็มีหมัดเสริมแต่ว่าเป็นมวยที่ใจไม่เต็มชอบนอน การผ่านมวยต้องบอกว่าน้ำเงินซ้ายรัตนะหรือหวือวาผ่านมวยดีกว่า อยู่ที่ว่าหัวใจวันนี้มาสู้หรือมานอน ข้อดีของน้ำเงินซ้ายรัตนะกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า เวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นน้ำหนักเต็มเวท ฝีมือความเป็นมวยดีกว่า ข้อเสียใจไม่เต็มร้อยโดนหนักมักออกอาการหนักจริงๆอาจนอนไปเลย สภาพร่างกายฟอร์มการชกเป็นรอง คู่นี้เป็นมวยต้นกับมวยปลายชนกัน เกมการชกต้นต้นจะเป็นของแดงทัพหลวงหนึ่ง สอง สาม ลุ้นเตะขาต่อยหมัดลุ้นน้ำน็อกเพราะว่าคู่ชกร่างกายไม่ดีใจไม่เต็ม แต่ถ้าเกิดทัพหลวงน็อกไม่ได้ภายในสามยก เบียดปลายไปแล้วฝีมือความเป็นมวยซ้ายรัตนะเป็นมวยกว่า การผ่านมวยดีกว่าปลายปลายนี่เสียเปรียบซ้ายรัตนะ คู่นี้อยู่ที่ต้นกับปลาย ชอบไปที่มวยต้นออกไปที่ทัพหลวงแค่ยกหนึ่งยกสองยกสามลุ้นเตะขาต่อยหมัด ถ้าน็อกไม่ได้ภายในสามยก ปลายปลายต้องข้ามเลยครับข้ามมาที่ซ้ายรัตนะ พอหอมกลิ่น กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าถ้าไม่นอนก่อนภายในสามยก ถ้าเขาไม่นอนนี่สี่ห้าเขาดีกว่าทัพหลวง การยืนระยะความเป็นมวยการผ่านมวยดีกว่าทัพหลวงชัดเจน